ตรงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าสีประตูนะครับ สีประตูเราจะเลือกนะครับ สีเดียวกับหน้าต่างนะครับ หรือสีใกล้เคียงกับหน้าต่างของตัวบ้านของคุณลูกค้านะ ถ้าตัวบ้านของคุณวงกบสีขาว เราจะเป็นประตูสีขาวนะ ดังนั้นในส่วนนี้ต้องบอกไว้เลยว่าคุณถ้าจะเลือกสีที่แตกต่าง คุณต้องแจ้งล่วงหน้านะครับ คุณถ้าเอามาติดแล้วคุณเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นสำเร็จรูปนะ มันเป็น fix นะครับ เป็น custom เข้ากับขนาดบ้านของคุณเลยนะครับ ดังนั้นผมขออนุญาตจริงๆ ต้องแจ้งก่อนนะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพาทิโอ รามอินทราหลังนี้อีกแล้ว คลิปนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ ครัวสวยมากๆเลย เป็นเคาน์เตอร์แบบเป็น black tone อะแล้วก็ ไฟแบบสลัวสลัวเป็นไฟแบบ warm light แล้วก็ตัดกับแสง แล้วก็เคาน์เตอร์ก็สีดำโอ้ยสวยจริงๆ ใครที่รอคลิปที่แล้วอยู่ มาไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง จะเล่าให้ฟังและจะบอกราคาด้วยตามมาครับ ต้องบอกนะครับว่าหลังนี้ห้องครัวตรงนี้นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ ราคาเนี่ยผมจะไปบอกกลางๆคลิปนะ ถ้าใครกดกอคลิปไปเนี่ยจะไม่รู้ราคาแน่นอนนะครับ ห้องนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ฐานรากเลยคุณผู้ชม ฐานรากเนี่ยโครงการลงเสาเข็มให้แล้ว โครงการมีผนังรั้วสูงให้หมดแล้ว แต่เรานะครับก็ต้องบอกกับคุณลูกค้าว่า ถ้าคุณลูกค้าจะใช้ผนังโครงการจะมีปัญหาแน่นอนนะครับ เช่น เวลาเจาะกระเบื้องนะครับ ก็คือ เพื่อนบ้านเจาะมากระเบื้องเราก็จะมีปัญหาจะแตกจะหลุดจะร้าว อันนี้ผมบอกตรงว่าก่อผนังใหม่เป็นผนังของเราดีกว่า ผมก่อให้ตั้งแต่พื้นถึงหลังคาเลยนะครับ และส่วนต่อมานะครับต้องบอกให้ว่าการก่อผนังใหม่เนี่ยจะทำให้ฝ้าเพดานเนี่ยสูงขึ้นด้วย เริ่มตั้งแต่ฐานล่างนะครับ ฐานล่างตรงนี้นะครับลงเข็มแล้วใช่ไหมและตรงนี้เราจะเป็นจะต้องวางระบบท่อใหม่นะครับ ซึ่งระบบท่อต่างๆนะครับจะอยู่ใต้พื้นนะ ระบบท่อพวกนี้นะครับ เราจะฝากไว้ที่ใต้พื้นอยู่ใต้กระเบื้องนะ ในส่วนนี้คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าท่อจะรั่วจะ service ยังไง แค่แกะกระเบื้องแผ่นเดียวก็ service ได้แล้ว แต่บอกให้เลยว่าท่อไม่รั่วแน่นอน เพราะเราต่อท่อให้อย่างดี เราดูแลเรื่องน้ำรั่วเป็นอย่างดี ต้องบอกนี้ก่อนก่อนที่เราจะปูกระเบื้องนะครับ เรามีการ test ด้วยนะครับ เวลาเราวางระบบท่อเสร็จจากนั้นเนี่ยเราทำช่อง service คุณผู้ชม ช่อง service ก็จะเป็นพวกฝาสเตนเลสอะไรประมาณนี้อย่างที่ผมเหยียบอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ใต้พื้นหมดเลยนะครับ ส่วนต่างๆนะครับ ระบบท่ออยู่ใต้พื้นจากนั้นทำการเทพื้นปรับระดับ เราจะปรับระดับเป็นสอง step นะครับ ก็คือ step ในห้องครัวแล้วก็ step ในโซนซักล้างนะครับ พอเราเทพื้นเป็นสอง step เสร็จนะครับ เราทำการตั้งโครงสร้างขึ้นมานะครับ เราจะทำการตั้งเสาแยกส่วนนะ เราจะตั้งเสาฝั่งตัวบ้านสามต้น แล้วก็ตั้งเสาฝั่งรั้วสามต้นนะครับ เป็นเสาเหล็กสามคูณสามนะครับ ความหนาสองมิล ซึ่งเป็นความหนาที่หนาพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วย จากนั้นนะครับเราทำการก่อผนังใหม่ด้วยอิฐมวลเบาอย่างที่ผมบอกนะครับ ก่อผนังใหม่ทั้งหมดสามด้านเลยจะเป็นด้านหลังผมแล้วก็ด้านฝั่งตรงนี้เป็นผนังใหญ่แล้วก็ฝั่งประตูนะครับซึ่งการก่อผนังใหม่ในส่วนนี้นะครับจะทำให้คุณสามารถฝังปลั๊กไฟไว้ในผนังได้นะครับแล้วก็สามารถ ทำให้ฝ้าเพดานสูงขึ้นที่สำคัญก็คือผนังไม่ต้องไปใช้ร่วมกันนะครับจะดีที่สุดการก่อผนังเสร็จจากนั้นเรามุงหลังคาด้วยแผ่นเมทัลชีทมีฉนวนให้ด้วยแล้วก็ตรงกลางตรงนี้เป็นแผ่นใสนะครับคุณสามารถเปิด service ดันขึ้นไปได้นะในส่วนนี้ทำให้แสงพระอาทิตย์เนี่ยส่องลงมานะครับตอนกลางวันไม่ต้องเปิดไฟก็ได้และแสง ยู วี ตรงนี้จะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะครับเพราะว่าห้องครัวของคุณเนี่ยนะเวลาคุณทำอาหารก็จะมีพวกสารวัตถุอินทรีย์และพวกนี้ต่างๆที่มันเน่าเสียนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเชื้อราเชื้อโรคแสงอาทิตย์จะส่งส่องเข้ามาช่วยในการฆ่าเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีนะพอเรามุงแผ่นเสร็จเรียบร้อยจากนั้นนะครับเรามาทำการปูกระเบื้องนะกระเบื้องเนี่ยคุณสามารถเลือกได้เลยนะครับในแพ็กเกจของเราเนี่ยคุณเลือกที่ Home Pro ได้เลยเวลาคุณไปเลือกนะครับคุณถ่ายรูปมาแล้วคุณก็ส่งให้กับทาง Project Planner และทางเราก็ทำการจัดซื้อให้คุณไม่ต้องไปซื้อเองไม่ต้องไปรอรับของเองนะครับคุณแค่ไปเลือกแล้วก็ถ่ายรูปวันที่คุณไปเลือกกระเบื้องเนี่ยคือวันที่คุณเซ็นสัญญาเราจะเซ็นสัญญาที่ Home Pro แล้วก็พาคุณเลือกกระเบื้องที่นั่นจากนั้นนะครับกระเบื้องตรงนี้เราให้กล่องละสองร้อยคุณเลือกแบบไหนก็ได้อย่างผนังแบบนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทคุณก็ออกส่วนต่างนิดหน่อยอย่างพื้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับคุณก็ไม่ต้องออกส่วนต่างโดยประมาณนี้ในส่วนต่อมาคือพวกเซตนะครับเซตต่างๆนะครับผมจะพูดต่อกันเลยนะไหนๆจะไป Home Pro แล้วเซตต่างๆพวกนี้นะครับเรามีให้ครบหมดนะครับแต่จะเป็นของคิงสีขาวนะ ถ้าเป็นสีดำแบบนี้เซตนี้คุณสามารถซื้อได้ที่ Home Pro เช่นเดียวกันเราจะคืนเงินค่าหน้าบานให้นะครับคุณก็ไปซื้อเลยนะครับ ทีนี้ต่อมาอันนี้คือกระบวนการคร่าวๆนะครับยังไม่จบนะครับผมขอเล่าเรื่องของการต่อเติมต่อนะครับพอทีนี้คุณปูกระเบื้องผนังเสร็จเรียบร้อยคุณมาทำเคาน์เตอร์ครัวซึ่งเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวตัว L นะมีความแข็งแรงเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูน นะครับเราหล่อในที่เลยคือเราทำบิวมาให้มัน match กับตัวบ้านของคุณนะครับซึ่งต้องบอกว่าจากผนังด้านนี้นะครับจนถึงซิงค์ล้างจานด้านนี้นะครับจะมีความยาวอยู่ที่สองเมตรสี่สิบโดยประมาณนะครับแล้วก็จากผนังฝั่งนี้จนถึงชิดตัวบ้านตรงนี้ที่เป็นตัว L จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตรโดยประมาณขึ้นอยู่กับพื้นที่ห้องครัวของคุณว่าขนาดเท่าไหร่นะครับส่วนต่างๆตรงนี้นะครับเราทำเป็นแบบฟอร์มมาตรฐานให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับและส่วนต่อมานะครับพอเราขึ้นเคาน์เตอร์เสร็จเรียบร้อยเราปูกระเบื้องเคาน์เตอร์ปูกระเบื้องพื้นเสร็จนะครับเราทำการติดตั้งพวกฝ้าพวกไฟเดินระบบต่างๆนะครับจากนั้นก็ทำการ เก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็เสร็จส่งงานนะครับผมอธิบายฟังก์ชันการใช้งานต่อดีกว่าครับในส่วนนี้นะครับเป็นในส่วนพื้นที่ว่างนะครับคุณผู้ชมสามารถมีพื้นที่ตรงนี้ได้ขึ้นอยู่กับตัวบ้านของคุณผู้ชมนะครับว่าตัวบ้านของคุณเนี่ยเขากั้นหน้าต่างไว้ระยะเท่าไหร่นะครับอย่างหลังนี้หน้าต่างเขากั้นเพิ่มนะครับก็จึงมี พื้นที่ตรงนี้ประมาณเมตรกว่าๆนะครับนับจากแผ่นกระเบื้องก็ประมาณเมตรสิบเซนโดยประมาณนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยผมบอกให้เลยว่าเว้นประมาณแค่เก้าสิบเซนก็สามารถใส่ตู้เย็นใส่เครื่องซักผ้าได้แล้วส่วนตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านน่าจะใช้เป็นตู้เย็นในผมเดานะนะครับน่าจะเป็นตู้เย็นโดยประมาณนี้ส่วนต่างๆนะครับผมบอกให้เลยนะครับว่าฟังก์ชันการใช้งานนะครับคุณสามารถดีไซน์ได้ว่าตรงนี้จะใส่เครื่องซักผ้าหรือใส่ตู้เย็นถ้าอย่างนี้มีปลั๊กไฟเป็นตู้เย็น เครื่องซักผ้าก็หาที่วางนะครับจะเป็นวางด้านนอกก็ได้อย่างหลังนี้สามารถวางด้านนอกได้นะครับซึ่งเป็นในส่วนของโซนซักล้างคุณผู้ชมโซนซักล้างตรงนี้นะครับเรามีมุ้งลวดให้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็มีประตูให้นะครับ ตรงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าสีประตูนะครับสีประตูเราจะเลือกนะครับสีเดียวกับหน้าต่างนะครับหรือสีใกล้เคียงกับหน้าต่างของตัวบ้านของคุณลูกค้านะถ้าตัวบ้านของคุณวงกบสีขาวเราจะเป็นประตูสีขาวนะดังนั้นในส่วนนี้ต้องบอกไว้เลยว่าคุณ ถ้าจะเลือกสีที่แตกต่างคุณต้องแจ้งล่วงหน้านะครับคุณถ้าเอามาติดแล้วคุณเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นสำเร็จรูปนะมันเป็น fix นะครับเป็น custom เข้ากับขนาดบ้านของคุณเลยนะครับดังนั้นผมขออนุญาตจริงๆต้องแจ้งก่อนนะประตูนี้เป็นประตูกระจกสไลด์สลับสามารถเปิดเข้าออกได้สองฝั่งอ่าเลือกได้เลยฝั่งนี้ก็ออกได้นี่ทีนี้ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะวางของฝั่งไหนส่วนมากถ้าวางของฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางออกคือคุณสามารถเลือกได้นะครับเราทำให้คุณสไลด์สลับเลยแบบนี้ค่าใช้จ่ายแพงกว่าบานปลายนะผมจะบอกให้แต่เราก็ไหนๆก็คือว่าให้คุณใช้ฟังก์ชันได้อย่างเต็มที่แล้วกันเพราะว่าห้องครัวข้างหลังมันแคบนะคุณก็เลือกออกทางที่คุณถนัดด้านนอกตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของโซนซักล้างนะ ตรงนี้สามารถพับเก็บได้คุณผู้ชมนี่ พับเก็บได้ปึ๊บ อ่าประมาณนี้ผมไม่แน่ใจว่าหักด้านล่างได้ไหมจะมีด้านล่างด้วยนะบางทีนะ ก็คือแล้วคือผมก็ใช้ไม่ค่อยเก่งนะต้องถามท่านเจ้าของบ้านอันนี้ล็อกละแข็งแรงถ้าจะเก็บก็น่าจะประมาณนี้อ่าโดยประมาณนี้นะครับในส่วนนี้นะครับเป็นราวแขวนคุณลูกค้าซื้อมาเราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่เราจะติดตั้งให้เฉพาะงานที่อยู่ในแพ็กเกจของเรานะครับที่อยู่ในห้องครัวของเราเนาะเดินมาทางนี้ครับมุมนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้เป็นแทงน้ำนะครับตรงนี้เป็นระแนงโป่งนะครับซึ่งระแนงโป่งตรงนี้ไม่ได้ปิดทึบนะยังมีร่องระบายอยู่ด้านบนคุณเห็นไหมเป็นช่องอากาศอยู่นะครับดังนั้นในส่วนนี้คุณไม่ต้องกลัวเลยว่านะครับอากาศมันจะไม่ถ่ายเทนะครับด้านบนตรงนี้นะครับเราใส่เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสเป็นแผ่นใสขุ่นนะครับซึ่งตรงนี้แผ่นนี้ราคาแพงนะและแผ่นนี้นะครับก็จะทำให้แดดส่องลงมาได้นะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถตากผ้าได้นี่ส่วนโซนตรงนี้มันจะแคบนิดนึงเนื่องจากห้องครัวของคุณลูกค้าเนี่ยกว้างนะครับแล้วแบบนี้ฮูดดูดควันเนี่ยเราต้องเจาะหลังคาไหมไม่ต้องเจาะคุณผู้ชมด้านบนตรงนี้นะครับเรามีปล่องฮูดให้นี่เลย นี่นะครับเรามีปล่องฮูดให้นะครับสวยงามเห็นนะอ่ะเวลาทำอาหารนะครับ ก็จะเป่าออกตรงนี้แล้วก็จะออกไปตามช่องของระแนงนะครับตรงนี้ก็จะไม่รบกวนเพื่อนบ้านแล้วก็ไม่ต้องกลัวหลังคารั่วด้วยเพราะเราไม่ได้เจาะหลังคานะครับฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆคุณผู้ชม ซิงค์ล้างจานอันนี้สวยมากเป็นซิงค์ล้างจานแบบสไตล์หินนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นคล้ายๆหินเทียมนะ คุณลูกค้าสามารถซื้อมาเราติดตั้งให้ได้เช่นกันนะครับ เราจะ refund ซิงค์สเตนเลสเราคืนให้ก็คือเอาเงินคืนให้ลูกค้านั่นแหละ ก็คือต้องบอกก่อนในแพ็กเกจของเราเรามีให้ครบหมดเลย ซิงค์ล้างจานก็มีตู้แขวนก็มีเอาตู้แขวนไม่มีพูดผิดตู้แขวนข้างบนไม่มีนะ หน้าบานข้างล่างมีให้หมดนะครับ แล้วก็เตาแก๊สกับฮูดดูดควันไม่มีนะ ผมสรุปแบบนี้มีให้ทุกอย่างยกเว้นอะไร เตาแก๊สฮูดดูดควัน แล้วก็ตู้แขวนซื้อมาเองนะครับ อุปกรณ์ติดแขวนพวกนี้ซื้อมาเราติดตั้งให้ฟรีเฉพาะในห้องครัวนะ ราคาแพ็กเกจอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห ไม่แพงเลย สองแสนเก้าพัน บาทรวมให้ทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่มีบานปลายแน่นอนนะครับ เว้นแต่คุณจะไปเลือกตู้แพงๆ ซิงค์แพงๆ เอาสวยๆ ก็อาจจะมีเกินนิดหน่อย อย่างเนี้ย ซิงค์เนี้ยผมเดานะ ประมาณสัก แปดพัน มั้ง โดยประมาณผมไม่แน่ใจ แปดพัน หมื่นหนึ่ง คุณก็ออกเพิ่ม แล้วก็จะคืนเงินค่าซิงค์ล้างจานให้คุณ อย่างเตาแก๊สฮูดดูดควัน เซตเนี้ยอยู่ที่ ถ้าถ้าเป็นผมนะ ผมแนะนำให้ลูกค้าว่าซื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป มันจะดี มันจะทน อันนี้ใช้เป็นเตาแบบไฟฟ้าเนาะ อันนี้น่าจะราคาสูงกว่าเพราะเป็นเตาไฟฟ้านะ แล้วก็ฮูดนี่ก็รวมกันเนี่ยให้ประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป ตรงเนี้ยงบของคุณก็จะ fix rate แล้ว จะไม่จะไม่บานปลายแล้วนะครับ แนะนำแบบนี้นะครับ ผมจะเปิดหน้าบานให้คุณผู้ชมดู มาดูนี่ครับ หน้าบานตรงนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวตรงนี้เอาออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็สามารถติดเครื่องกรองน้ำได้อะไรได้นะ ในส่วนนี้ ซึ่งด้านล่างตรงนี้เราปูกระเบื้องผนังให้สามด้าน แล้วก็ปูกระเบื้องพื้นให้ด้วยนะครับ เวลาน้ำขังน้ำอะไรหรือทำความสะอาดเนี่ยสามารถฉีดน้ำเข้าไปได้เลย แล้วก็กวาดน้ำออกมาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาตรงนี้จะเป็นลิ้นชักคุณผู้ชม ลิ้นชักอันเนี้ยก็คือเหมือนกับของคิงนี่แหละ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นสีดำนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคุณผู้ชมนะครับ เอาไว้เก็บของเก็บอะไรพวกนี้นะครับ ใต้เตาไฟฟ้า อันนี้คือเตาไฟฟ้านะ ผมจะเปิดให้ดู ใต้เตาไฟฟ้าเนี่ยเราก็ปูกระเบื้องให้คุณผู้ชม แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีปลั๊กไฟนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นเตาไฟฟ้าเนี่ยเราจะมีค่าปลั๊กไฟเพิ่ม หนึ่ง จุดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ แต่เราเก็บงานให้ดีเห็นไหมปูกระเบื้องใต้เคาน์เตอร์เรียบร้อย มีปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ ปลั๊กไฟตรงนี้ต้องบอกก่อนที่เพิ่มเพราะว่าบางท่านเขาใส่เป็นเตาแก๊ส มันไม่ต้องใช้ปลั๊กนะครับ เตาไฟฟ้าตรงนี้คุณมาดูใกล้ๆ ฝังอย่างดีเลย เนียนเลยเห็นไหมเข้ากับขอบ top เคาน์เตอร์เลยนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ใช้งานไม่เป็นหรอกผมไม่กล้าเปิดนะครับ เดี๋ยวมันปิดไม่ได้นะครับ แต่ hood ผมใช้เป็นนี่ผมเปิดให้ดู ดูดควัน แววแววแววอ๋อ ลืมไปเป็นระบบผลักแวบ นี่ เห็นไหมเออ เป็นระบบแบบเขาเรียกว่า ไม่ไม่ทัชสกรีนนะผลักเขาดูดขึ้นฝ้าแล้วก็ออกทางโซนซักล้างอย่างที่ผมบอกตอนข้างต้นนะครับ คุณผู้ชม อ่า ผมขออนุญาตปิดดีกว่านะครับ ปิดแล้วอ่า <laughs> โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ รวมถึงตู้คงตู้แขวนด้วยนะครับ เราติดให้เนาะแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าจะเพิ่มปลั๊กไฟก็จุดละ สองพัน บาทไม่แพงนะจุด สองพัน บาท ผมบอกตรงว่าไม่แพงอุปกรณ์เราก็ซื้อมาเกือบพันละไหนจะค่าฝังผนังกรีดผนังร้อยเฟกขึ้นใต้ฝ้าจัมป์สวิตช์อีกโอ้โหคุณผู้ชมทุกอย่างนะครับมีต้นทุนเนาะแล้วก็ด้วยความจริงใจเลยนะครับแบบนี้เอาไปทำได้ลูกค้าบางท่านอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลนะครับบางคนอยู่เชียงใหม่อยากเป็นลูกค้าเราเอาคลิปเราไปทำเลยไม่ว่ากันเอาไปเป็นต้นแบบเอาไปทำอยากให้ได้ของดีอยู่กับบ้านของคุณไปนานๆแล้วคุณก็จะได้ใช้ประโยชน์แบบนี้ไปนานๆนะครับด้วยความจริงใจนะครับอยากทำแอดไลน์มาได้เลย ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปนะหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับ ฝากเอาไว้นะครับงาน Built-in ด้วยใครอยากทำ Built-in แอดไลน์มาไลน์เดียวกันเลยหรือจะแอด เอส ที Build ก็ได้แอดมานะครับเราจะทำเฟอร์นิเจอร์ Built-in นะครับงานราคาแพงราคาสูงมีคนออกแบบ สาม ดี ให้ด้วยนะเป็นภาพเสมือนจริงเลยนะครับลองดูนะครับติดต่อเข้ามาไม่ทำไม่เป็นไรสอบถามมันก่อนได้นะครับขายของเต็มที่เลยครับวันนี้นะครับราคาทราบไปแล้วกดไลค์กดแชร์ไปแชร์ให้เพื่อนของคุณที่ซื้อบ้านใหม่เขาจะได้มีต้นแบบดีๆมีครัวดีๆสวยๆแบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับฝากไว้ด้วยงานทั้งหมดนี้ของสอแสงทองการช่างเท่านั้นนะครับไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ